หัวปุ๊มันก็เต็ม
เป็นหนังดึกแล้ว มันเข้ากันไหมนี่ เออมันเข้ากันไหมคะเพราะฉันโพสต์กินมะม่วงนะสวัสดีเจ้า พี่สาวพัดเข้าโขบเร็ว
เพราะ
เออหันผู้ดังนี่เออเกินไหม
เห็นผู้ดังเลย เห็นผู้ดังเลยจ้า
บะม่วง
กินมะม่วงตอน5 ทุ่มโอ้4 ทุ่ม แต่5 ทุ่มละ
สบายสบาย สามารถจะเอิญสบาย ของแถมจ้า
กินมะม่วงเจ้ากินมะม่วง
ของแถมจ้า
เออต้องกลับเหรอ
เรา
จริงๆเอาใส่นี่ให้เลิศเนาะ
เออไม่
พยากา
แบบเผ็ดไม่เผ็ดอะไรอย่างเงี้ย
กับพริก กับพริกแค่น้อยนี่พริกทอด
เออ ไม่อยากกิน
โอ้ยขอบคุณดอกกุหลาบด้วยเจ้าขอบคุณดอกกุหลาบจากคุณเมย์ ขอบคุณดอกกุหลาบคุณเมย์ด้วยนะเจ้าสวัสดีเจ้าพี่สาวอ่ะคุณโดนัทนะเจ้า หันละน้ำลายปุ๊เจ้า ป้าท้องอีกเหรอ
สวัสดีเจ้า
พี่สาวจังว่าอีกเหรอมันเคี้ยวมันเป็นยังไง
คนเมืองฮ้องน้ำพริกน้ำอ้อย
สาว
นี่ คนเมืองฮ้องน้ำพริกน้ำอ้อย
เออ
มันปลาร้าหวาน
อร่อยเลย
ต้องกินใส่พริกขึ้นมา หั่นแล้วน้ำลายปุ๊ว่ะแม่อ้อ เธอรู้ไหมน้ำลายปุ๊คืออะไร
เนี่ยน้ำลายเหี่ย
ฮะ
น้ำลายเหี่ย น้ำลายสอด้วยอยากกินด้วย
น้ำลายเหี้ย
จ้า
หกนั่นแหละ
เออน้ำลาย
คนอีสาน
อ๋อน้ำลายมัน
เหี่ย
ตก
เหี้ยออกมา
จ้า
ใกล้เคียงกันแล้วภาษาอีสานกับภาษาเหนือ
จ้า น้ำลายเหี่ยน้ำลาย
เฮียฮะจอนเฮียอยาก สวัสดีเจ้า
ลุต้องกำเตอะว่ะน้องเน
นี่ไหน
เนประกันชีวิตยังไง
เอา
เปิ้นเป็นป้อเลี้ยงป้
แนนรวุฒิแนนรวัฒน์
เป็น ป้อเป็นป้อเลี้ยงน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวสีเกิด โอ้ยลำน้ำเงี้ยวสีเกิดที่ไปกินข้าวอันน่ะข้าวเงี้ยวอะ
มัน ขอบคุณนะคะขอบคุณตุ๊กตาขอบคุณดอกกุหลาบ
เจ้า
จะเอาดอกกุหลาบไปแลกเงินพี่
โอ้ คนดู146
เราดอกกุหลาบไปแลกเงินเนาะ เพราะว่าเงิน600พี่สาวพันบาปอ
มาเกี่ยวกับปี้นะมัน TikTok หนูมาเกี่ยวกับเงินปี้มากินปี้จะได้กินน้อง
เอากินด้วยกันเหรอ
น้องเนี่ยมากินกับปี้เนี่ยปี้เป็นคนป่านเนี่ย
ตบท้ายด้วยอะไร โอ้ย อาฮัมอาฮัม เชิญจ้า
นี่คือแกนมะม่วง
มันจะแก่นกะ
เอาคนเปิ่มหัน แกนมะม่วง เอาไว้
ในมัน
ขบ
ในมัน
เอาไว้แง่น
เอาไว้แง่น
เออ
วัฒสมินแง่น
ถ้าไม่ได้แง่น มันไม่แล้วใจ ก็200ละ
ส้มปากตัวเนอะวะ ส้มปาก
เอาฮือ เดี๋ยว
ขอบคุณดอกกุหลาบอีก3ดอกจากคุณเมย์ขอบคุณเจ้าน้องต้นกับป้าหลวงไม่ไหน
พอแล้วอินเทสต่อ
จวนเปิ้ลมากินตัว
อันนี้เข้าวงได้ไหม
ฮะ
เข้าวงได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้เหรออ่ะเชิญจ้า
เป็นอาหารประเภทเดียวกัน น้ำลายย้อย
น้ำลายย้อย น้ำลายเหือ
น้ำลายหยดยังกดไลค์
น้ำลายสามน้ำลายแตก
น้ำลายหก
น้ำลายแตก
สวัสดีผู้จัดการด้วยนะคะสวัสดีคุณตรงๆผู้จัดการสองพันกับโอเด็ต นางบอกนางง่วงมากนะแอบมาดูเรา
ใช่
ตรงๆ
อุ้ยตอบอีกนะ
หนู กันนากาคิดถึงทั้งสองคนเจ้า เขาอ่านเพื่อนชื่อบรรทุนเน่ะ
มันหยุด
กนกกรอ๋อ ตัวสื่อมันนิ่วอ่ะ
กนกกรกนกการ
ห้ามเปรียบเปย
กันนภา น้ำลายปุ๊มาเลย
อันนี้ออกสื่อนะพี่สาวจะบนมาได้นะห้าม
บนหนึ่ง
เชิญจ้า
ตรงสื่อน้อยเต้าอยากมาได้
มาเลยค่ะมาเลย
หยดหมดแล้ว โอ้ยเฮอ เต็มจอเลย
ตรงสื่อน้อยเต้าอยากห้ามอู้
เต้าอย่างอ่ะ
เทส
ก็แตกจีได้ก่อน
แม่อร่อยเหรอ
ตรงสื่อน้อยใช่ไหมเหรอตรงสื่อน้อย
แม่แซ่บป่ะ
ตัวหนังสือน้อยก็แตกก็แตก
อ๋อกันนิกา เป็นคนเชียงรายจะอู้สำเนียงเชียงใหม่เนาะเจ้า ดูเชียงใหม่เหมือนหลายปีแล้วเนาะ
อยู่จังใหม่มาเจ้า4 ปีแล้วเจ้าน้องโอเดต เป็นคนเชียงรายแต่ว่าน้องโอเดตมาอยู่เชียงใหม่ได้24 ปีแล้วมาตั้งแต่อายุ15
เอ้า24 วันเหรอ
โอ้26 ปีแล้วกลับมาแต่15ตอนนี้42ละโอ้ยลืมไป
นะ
น้ำลายแตกเจ้าอ่ะ
แง่นค่ะ
แง่นวัฒสมินแง่น
อันนี้แก้เผ็ดจ้าอันนี้แก้เผ็ด
ส้มตำดี
กิ๊บผมนะฮะกำนา กิติยา ขอบคุณเจ้า ชอบแม่แม่ขนาดเจ้าไผ่นำตันอ่างอ่านชื่อ
น้องกา
ลำกอวะคุณกาอินกา
ล่ำก่อ
น่ารักทุกคนวะฮัน
อร่อยจ้า
ปักกันกินส้มแม่ค่ำแม่คืนวะ
อร่อยจ้าแพ้ท้องจ้า
ขออนุญาตคุณน้องแป้งคุณแป้งบอกว่าขออนุญาตไปเปิดตู้เย็นแป๊บ
<laughs>
คุณ อ้อยซ่าน้ำลายปุ๊ตยเนอร์ฮัน
อืม
ช่วงนี้เดนนภามีไหนเจ้าเดนนภาทำงานเจ้า เดนนภาก็อยู่บ้านเดนนภา อยู่กับอีแม่แก
ตั้งแต่แกจะมาพรุ่งนี้แหละ
บอกว่าช่วงนี้ช่วงพวกช่วงคือน้องว่าง
อืม
มันไหน
มุ่งไปมากับพวก อ๋อ
มันบอกมันมาครับ
จะมาหาใบเฟิร์นไง
ใคร
อ่า
เด่น
อ๋อ
ถ้าว่างหลายๆคนที่หามหานเนาะจะมารวมตัวกันเองเจ้า
ว่าแบบ
มารวม
ถ้าว่างก็โกงกอยู่บ้านเนี่ยเจ้า
จะมารวมตัวกันอยู่นี่แหละ แล้วทำคลิป
เอากว่ารู้ต้องว่ะ
เดี๋ยวทำคลิปให้ดู
วันนั้น ขึ้นไปทางม่อนแจมแวะซื้อกาแฟบ่เจอน้องต้นเลยงานแกนักกันน้องต้นเนาะ
ครับ ก็หาของปลา แต่เอาเด็ดเจ้า
เจ้าเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะชวนน้องมาไลฟ์สด
กินข้าวจะไปกินน้ำง่อมหา จะมากินเวลาแบบนี้ไม่ได้ทำไมไม่ได้ล่ะหิวอะ
แล้วมะม่วงหมดแล้วหมดแล้วเหรอมะม่วงอ่ะ
<laughs> ที่จะกินไม่ได้ก็คือไม่มีมะม่วง
มะม่วงหมดแล้วจ้า สองลูกเองเอาไปที่สามไม่รู้ก่อน
มีบะหลอดเอาบะหลอดมา
เอามา เออ
ไปเอามาเข้าเร็วๆมีมาหลอดต่อเจ้ามะม่วงมดเอามาหลอด <laughs> ตายละ
ผู้สามารถตัดได้
เอามา
นี่นะครบไลฟ์สดไปแล้วมันตัดได้เอาไปลงที่
มีบะหลอดด้วย
เอาสีแดงๆนั่นน่ะ
มะม่วงหมดละ แต่น้ำหายังมีมันมะหลอดมะหลอด ล้างหรือยังนี่น้ำหามีมัน
มันหลอดแรด
ตลอดแล้วแล้วจ้า
เอาถ้วยมาใส่น้ำหาเลยเอาเป็นการเป็นงานเลย
อ่า นี่จะหลายวันแล้วแม่
มีมะหลอดเจ้า มีมะหลอดเจ้า
หน้าหนูแม่พี่ก่อน
ไปล้างใช่ไหม
เอาโซโล่ก่อน
เขาต้องโซะก่อน
บัดโซะแล้วก็กุ้ยของมัน มาเนี่ยเปลี่ยนเลย
ควัดอ่ะ
ควัดเอาทำไมต้องควัดอ่ะ
ต้องควัดค่ะแม่ถ้าควัด
ถอก
เอา
ถอกอย่างนี้มันไม่ลง
ทอกกับควัดอะไรแห้งละกันคำใดเป็นแห้งถ้าเป็นกำเมืองอ่ะ
ควัดนี่คือการไปจกออกมาถอกคือความไหมันความหม้อมัน
อ๋อ
อ่ะ
ตายเธอมาหลอดน่ากินมากเชิญค่ะ
จ้าเชิญ
พี่ตรงบัตรหลอดน่ากินมาก
มาเดี๋ยวทุกคนจะมาเพราะอย่างฉันมีน้ำพริก
โอ้ยแย่มาก
ขออนุญาตแดงดอกไม้นะคะขออนุญาตแดงดอกไม้ค่ะเพราะว่าปลาร้าหล่อนซื้อไว้ที่นี่หล่นเอาไปฉันลืมเอามากินหมดแล้วนะคะเดี๋ยวซื้อคืนค่ะ
เออวันพุธ
เติมพริกไหมคะ
เพราะว่าเดี๋ยวไลฟ์โซล่าไม่สามารถตัดไม่ฉันจะตัดเอา
เจ้ามา
ใครถ้าใครชอบโอเดตกับพี่สาว2000กด หัวใจรัวๆตรงหน้าจอได้นะครับ
ค่ะ
จดกดรัวๆเลยครับ
อ่ะโทษนะคะ
ค่ะ
โทษนะคะฉันอยากร่วมวงอ่ะ
มีดเอามีดไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยอยู่ข้างหลัง
อันนี้เขาเรียกเชอรี่ดอยป่ะ
เชอรี่ดอย
มะปรางญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ฮะเป็นตัวเลยนะ
แต่ว่าที่เมืองตราดเรียกว่าควยรอกค่ะไปเปิด
ฮะ
Google ดูเดี๋ยวนี้ที่เมืองตราดเรียกว่าควยรอกค่ะ
คำหยาบไหม
มายาปะท้อควยรอก
เอามาเรียก
แล้วปีมากเกาะ
มักก้ากับมันส้มลำดี
เอามาเรียกว่ามะอวย
เขาเรียกว่าควยรอกที่จังหวัดตราด
มาอะไรนะ
หรือว่าอะไรจันทบุรีไปเปิด Google ดูเลย
มะม่วงหมดแล้วเหรอ
มะม่วงหมดแล้วมีมะหลอด
ยังไง
นี่ไงมะม่วงมันยังไง
ไงคะ พริกไม่หมดค่ะ
เออ จะรู้ต้องกันเนี่ย
ปลาล่าเป็นโตโตเด้
จริงๆกันเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวให้ดูปลาร้าเป็นตัวก่อนนี่ นี่ ปลาร้าจริงๆนี่ นี่ก้างมันยังอยู่หัวมันยังอยู่นี่ นี่เป็นตัวเลยเจ้า
ชิมมั้ย
เอาพี่สั่งพนมืองมน้องๆกินมาได้แล้วพวกเธอกินไม่ได้แล้วฉันลืม
ฉันเอามืองมใช่ไหม
ฉันงมไปแล้วฉันจกไปหมดเลย
เสียใจค่ะมืองมก็กินค่ะ
กูสั่งงมมือเขากิน
เอามืองมแล้วก็จะกินค่ะเพราะว่าของแซ่ดูค่ะมาละเป็นตัวเลยนะคะ
กูสั่งงมมือกิน
ลา
มาหันเจ้า นี่กะบนที่สุดนี่กะวางนี่กะวางนี่เธอนี่เนี่ยทุกคนจะเห็นเนี่ยถ้าเอาจานใหญ่มาสีขาวๆนี่
อืม นี่ไง
เธอเอาจานสีขาววางนี้ มาแล้วเขาจะได้เห็นด้วยว่าเรากินจริง
เออ
อ๋อ ไม่ได้หลอกนะเจ้านี่ไม่ใช่การถ่ายทำเจ้านี่คือชีวิตจริง
เราไม่ จ้า
พี่สาวดู
โอ้ยหีบ้านชายล้วนบอก อันนี้คือชีวิตจริงของบ้านชายล้วน
โอ้ย
จ้า
เสื้อ
วางนี่แหละ ไม่เอาวางนี่มันจะเห็นให้อ่านนะ
จุ่มในน้ำงาละ เนี่ย
อ่ะ เชิญจ้า
เนี่ยอันนี้บ้านชายล้วนกินมาหลอด
หรือว่าภาษาตราดเรียกว่า
ควยร็อกค่ะ
มาแล้ว
คือราคา
มาละค่ะ
ไปเปิด Google เดี๋ยวนี้อ่ะตรงๆลองเปิดดูว่ามะหลอดหรือ มีชื่อตามพฤกษศาสตร์ว่าไง เอาวิชาการไปเลย
โอเดตขอบคุณคุณเมย์กับ
ขอบคุณละ
รสชาติเป็นไงบ้างอ่ะ
คุณ
อันนี้มา
อะไรอ่ะ
เอาขยะ
แม่
คุณเมย์ขอบคุณดอกกุหลาบเจ้า
เมไหนเมรีก่อน
มะม่วงเมย์แหนบ
น้องเมไหนแสดงตัวด้วย
มะม่วงหวง
นี่ดอก
มะม่วงเฮิม
เอา
คุณเมย์ฮือมะสองดอก
สองดอก ดอก
เลิศ
ขอบคุณเจ้านะครับ
มา
ขอบคุณเจ้า
มะม่วงเฮิม
ตะกี้หายไปนิดกลับมาดูแล้วเพราะว่ากินมาหลอด
ไม่ มีอีกคนหนึ่งอ่ะ ชื่ออ่านยากมากเลย
นี่ไงคุณ
เตยสโต
ที่อ่านบอกก็สุมาตัวเนอะ
คุณน้ำมนต์ คุณ
คุณใบ คุณใบเตย
นัทริยานีอย่างนี้อ่ะเอาอ่านชื่อผมถูก อีแม่ไหว้สาเจ้าอ่ะ แคนตาลูฟชื่อแคนตาลูฟขอบคุณคุณ พัชรินให้ดอกไม้ไม่อิงดอกค่ะแม่
ขอบคุณเจ้า
คุณใบเตยสโตร์ด้วยครับ
ขอบคุณคุณใบเตยสโตตัวเจ้า ชอบพี่สาว2000ให้ติดตามทุกช่องทางของโอเดต70นะเจ้า
ประคบใส่หัวป่า
แม่เฮาเหรอเดี๋ยว ตามน้องๆไปเกิดพ่อ
ส้มแหละที่ผมแหละ
สวัสดีเจ้าวันที่3 เมษายนรับงาน จังหวัดแพร่อีแม่เข้าใจ
เจ้า
วัน3 เมษายน
ให้เบอร์โทรไปเลยเจ้าตรงๆ
เบอร์โทรใน TikTok มีนะเจ้าตั้งหน้าฮั่น
เจ้า3 เมษายนยังไม่มีงานเลย
เลือก ตรงอ่านงานก่อน3 เมษายนจังหวัดแพร่
3 เมษ จังหวัดแพร่เลยเหรอ
ปลุกต่อมน้ำลายเราแตกตอน 5 ทุ่ม 4 นาทีโอ้ยนอโอ้ยอ๋อเพลงอีสานไงโอ้ยนอ ลำก่อเจ้าลำก่อข้าลำเจ้าอีแม่หูจักน้ำลายปุ๊หมดเจ้า อีแม่จุน้ำลายปุ๊หมดเจ้า
เจ้า
แม่เป็นคนที่จุกะ
นี่เจ้า แม่บ่ได้จูไผ่เจ้า
แม่ลำจริง
แม่ลำจริงเจ้า
อร่อย
แม่บัทันใจเจ้าแม่หีบเอาเลยนะเจ้า
ขอบคุณดอกไม้ด้วยนะคะเดี๋ยวขออ่านข้อความนี้แป๊บนึงนะเจ้า
คุยบ่ได้แม่ขอหีบแล้วนะคะ
พี่โอเดตบลอดกระเจ้าแม่นละเจ้าคุณแพรวา หนูชอบดูพี่สองคนมากเลยคุณเมย์ที่ให้ดอกกุหลาบมา5 ดอก ปลุกต่อมน้ำลายคุณแม่กำลังจะนอนตอนนี้นอนบ่ไหวแล้ว น้องไปเปิดพอแล้วเจ้าเปิ้นอ่านว่าครอกแต่เจ้า
<laughs>
ออกไปหาซื้อมะม่วงเซเว่นก่อนนะเจ้าโอโม คุณกุลธิราสวัสดีเจ้า3 เมษารับงานจังหวัดแพร่ก็เจ้า
คุณอย่างกุญศิลามันก่อน
0875580468คุณศิรานะเจ้า
เจ้าได้เจ้า
พิมพ์เบอร์มาก็ได้เนอะเดี๋ยวพี่สาวจะได้ติดต่อไปนะเจ้า
เดี๋ยวพี่สาวไปตอบเจ้าเดี๋ยวพี่สาวไปตอบเจ้า
อีแม่จุน้องน้ำลายไหลไม่เห็นน้องต้นเลยน้องต้นอยู่บ้านนะเจ้า เพิ่งได้รับป้ายผู้ให้ของขวัญอันดับ3ห้านคุณเพรวาขอบคุณค่ะ แล้วจะได้นอนก่อคืนนี้คิดถึงพี่โอเดตมากเจ้า มากครับน้องเพชรครับ ไม่นานก็ชินสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าน้องเดนนภาหายไปไหนน้องเดนนภาอยู่บ้านเจ้า
จะไปตอบก่อน จะไปตอบ ไหนเฮ้ยมีละ
ต้อง
แต่ ที่จะไปตอบงานไปก่อน
แม่ปัดอี ผมแม่ปดดูยังอันมาได้เหรอ
ไม่ได้มันต้องเป็นตัวไอเป็นเครื่องที่ใช้ออน
เป็นตัวปุ้นเหรอ
เอามองว่าอะไรอีกก็ตลอดกะ
เดี๋ยวก็มารอเจ้า
บัดนอกกะ
มันเลื่อนไปย้อนหลังมาได้พิมพ์เบอร์ใส่ไปก่อนเนาะ
เจ้าพิมพ์เบอร์ไปคอมเมนต์ให้เลยแม่ติดต่องานเดี๋ยวแม่พิมพ์ไปเลย
พิมพ์เบอร์ไปที่คอมเมนต์นะเจ้า เป็นเบอร์พี่สาว2,000นะเจ้า
บ้านโอเดตกับบ้านพี่สาวห่างกันกี่กิโลอ๋อตอนนี้พี่สาวมาอยู่กับน้องโอเดตเจ้าคุณเมย์ให้ดอกไม้ดอกกุหลาบอีก8 ดอกแม่ขอบคุณเขาหน่อย
ขอบคุณเจ้า และขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะเจ้าที่ยังให้ดอกไม้ยังตันอยู่เหรอ
ตะกี้คุณอย่างก่อ ที่เปิ้ลติดต่องานเมืองแป้อะหาเจอยัง
หาเพิ่มมาเจอ
เก้าดอกรุ่นละดอกกุหลาบนะเธอ
แม่ให้มาอีก9 ดอกแม่สาว
เอาขอบคุณ
ดอกกุหลาบเก้าดอกจ้า
อุ๊ย ได้ mini heart ด้วยหนึ่งขอบคุณเจ้า
เออ ไม่ได้ดังหรอกนะ
ชอบมากค่ะน้องแก้วเจ้าขอบคุณเจ้า
โอ้ยสม
สวัสดีเจ้าคนงามอุ๊ยแต่ว่าเขาพูดความจริงอะแม่ สวัสดีเจ้าคนงามเขาพูดความจริง
เจ้า หันกับพี่คนเดียวมันก็
ค่ะอุ๊ยคุณเมย์ให้ mini heart ด้วย
ขอบคุณเจ้า
ขอบพระคุณเจ้า
mini heart คูณ2คูณ3ขอบคุณจ้าหนักค่ะ
ถ้าไลฟ์ที่ต้องพิมพ์อันนี้ไปก่อนที่ต้องงานหรือว่าคุยกันอยากต้องใส่เบอร์ถกตัว จะได้ขึ้นหน้าปอย
ถ้าตีเป็นตารูปหนูว่ามันมีเบอร์ไง
หืนที่จมูกเลยอ่ะ หืนมาหลอดอ่ะ
ส้ม ส้มขนาดเปรี้ยวจริง
เออ
เปรี้ยว
เป็นอย่างเจ้าเดี๋ยวขอตอบ
ไม่
บลอด
ก็จะมาหันมันบอก
ไม่เห็นไม่เห็น
เปิ้ลเขาพิมพ์บอกเปิ้ลมาหัน
ติดต่องานนะครับเข้าไปหน้า
สวัสดีพี่กา
TikTok ของพี่สาวหรือว่า